ดูกูเปลี่ยนสีดีปะ แม่กูตัวดำนี่แหละไอ้น้อง
เห็นก็เดินผ่าน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเลเวลหนึ่ง
ไม่บอ
อุ้ยอุ้ยของดีโอ้ยช่วยด้วย
ใครโดนวะ
เฮ้ย วางให้หน่อย
เมื่อกี้ใครโดน ผีปากวะ
เอาวางดี
เฮ้ยกูซื้อวิลเลจมาแล้วไอ้น้อง
ไอ้เหี้ย
คือเมื่อกี้
ใครโดน
มีบล็อก
เฮ้ยวางดิเออ
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยเร็ว
โดนอีกแล้วเหรอ
ๆรับหน่อยรับหน่อยข้างล่างรับหน่อย
เราได้ได้เลยได้เลยโอ้ยเหี้ยเจ็ดพันเลยเหรอวะ
โปรโมชั่นไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเคโอเค อ๋อรู้ละเป็นเพราะนาฬิกานี่เอง
เฮ้ย
แม่งเอ้ยแค่หูแท้ๆแต่พูดได้ ไอ้เหี้ยหุบปากนี่
ยังนิ่งดีพวกมึงอะ
จะได้รับฮิวต่อ
โอเค
โว้
เฮ้ยไปชนก่อนไปชนก่อนไปชนก่อนไอ้สัตว์มันจะ
ย อ๋อ เดี๋ยวไปฆ่ามันไปฆ่ามัน
ไม่ได้ตังค์แล้วโว้ย
มันกดมันกดชนยังไงวะ
กดชิปกดคิวไว้
มันกระโดดแล้วคิวไหม เฮียไอ้หมานี่ไอ้หมา
ไหนชนไง เออ
โอ้ย
เฮียเฮียเฮีย
เออ
เออ
เฮ้ยจับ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 ปุ๊บ
เออ
เออ
เออมันต้องยีดิวะโอ้ย เอา
นั่น
ผมไปแล้วไปแล้ว
นั่น
หนี
นั่น
เอากูนึกว่าตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้หนูหนีไป ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนู
King of the Winner
ไอ้หนู เฮ้ย
ตายหาหมด
ไอ้หนูมันไม่หนีวะ
เป็นไง สมใจเป็นไงที่
ช้อปปิ้งไหมช้อปปิ้งไหม
ซบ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 
<laughs> โคตรเสียด
ฉันทำเจ้าฮอน เฮ้ยมันคืออะไรวะซื้อที่ซื้อมาเล่นดิ
เฮ้ย
ไอ้ยี่ไม่ฆ่าทุกคนเลยเหรอ
เฮียไม่ยิงหมดเลยเฮีย
เฮ้ยหลบหลบ
<laughs> ยิงหมดแม็กเลยเฮีย
หลบ หลบ
ตายห่าว
เฮ้ยเย็ดเย็ดหน้าไม้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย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 
เอาเรียบร้อยเฮ้ย
ว้า
นี่ไง
ตังของตังกู
King of
โอ้โหเล็กอัลฟา
มึงตายกันเหมือนเฮียอะไร
เอาฟ้าวันเอาฟ้าวันด้วยด้วย เอาฟ้า
แม่ง
มันไม่ฟังเสียงกูเลยอ่ะ
มันอยู่ครบเลยเฮีย เฮ้ยกูกูกู้กู
เอ ยสีเหลืองสี
กูกูกู
เอาไอ้โอ้ จะกระโดดออกทำไมอ่ะ
อยู่จะได้ออกทำไมเอ้ย
ไอ้โอ้มึงจะกระโดดออกทำไม ไอ้โอ้มึงจะกระโดด
ไม่
ใครกระโดดออก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เด็ดกระโดดออก
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
นี่ก็เอาเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
คอนเทนต์ชิบหาย
มึงจะกระโดดออกทำไมวะ
ไม่ไหวแล้ว
มึงร้องเพลงมึงร้องเพลงด้วยนะเว้ยเดี๋ยวกูจะชุบมึงเข้าใจไหม กูจะปล่อยให้มึงร้องเพลงตรงนี้
กระดากระดีกระดากระดาโอ
กันดีกันได้
มึงรอมึงรอกูกลับมาแล้วมึงค่อยเดี๋ยวมึงจะได้ชุบชีวิต มึงร้องเพลงให้กูฟังด้วยนะเว้ยเดี๋ยวกูมาช่วยมึงเข้าใจไหม
ไม่ใช่พวกกูเลย
มึงตื่นมารับมึงตื่นีตื่นมาพูดกับกูเลย
ไอเชียด
อ้าวมึง
เฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮีย
ลุงมึง มีมาทำอะไร มีมาทำอะไร
กูเดินเล่น
ไอเชียดี
เฮ้ยอย่า จุบก
มึงู มึงแข่งกันร้องเพลงก่อน ใครร้องเพลงพอกันเดี๋ยวกูชุบให้
กระดากระดีกระดากระดาโอ อีอาบะโกอีอาบะโก
ร้องเพลงไม่พอร้องใหม่
เฮีย
ร้องใหม่แล้ว จะมีแค่หนึ่งคนที่รอดจำไว้ มึงแข่งกันร้องเพลงในนี้ ถ้ากูชอบเดี๋ยวกูเอาไว้ในนี้ เฮ้ยไม่ไม่งี้ดีกว่างี้สนุกกว่า มึงแข่งกันกระดึบนะเดี๋ยวกูจะเอารถเข้า
เสีย
มึงแข่งกันกระดึบด้วย
ไม่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหยุดบูบี้พวกกูนี้
ลีลาแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมันไปไหนกันวะ
ตำรวจว่าร้องเพลงนี่คือซาโล
โดน
ร้องเพลงดิ
เราเองนี้
ร้องเพลงดิ
เอาไอ้เหี้ย
เอ้า ทำไมล่วงกันสามคนเลยวะ
อ๋อแล้วใครรู้ว่าไม่
ไอ้เพชรล่วงไอ้เหี้ย
เฮีย
บอกไอ้เหี้ยมึงเอาดูเลยมันจะรอดกันไหมตรงเนี้ย
เออช็อปเลยช็อปเลย
หยุด
หยุดกูมาเพื่อหยุดสงครามหยุด
ไอ้นี่คืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีอันนี้เหรอ
อะไรวะ
มันมีทางสะพานสะพาน
มันคืออะไร เอ้ยเป็นจ่าอ่อนจังวะสะพาน
ข้างบนเนี่ยเหรอ
เฮ้ยช่วยช่วยช่วยกูขึ้นไปหน่อยช่วยกูขึ้นไปหน่อย
ไอเชียใบฟอส
ได้
มามามา เออขึ้นไปได้ไหมวะ
กระโดดกระโดด
เฮ้ยมีของมีของเฮีย
เออได้แล้ว
มันทำบั๊ก
สะพาน
กดใช้เลือดแดงก่อนตอนกดอ่า
อย่าเลยอย่าเลยพอมันไม่สนุกเว้ยอย่าใช้อย่าใช้มันไม่สนุกเฮ้ย
เชียใบฟอส
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันเจอมันเจอน้อยหน่าเยอะไอ้เหี้ยไปแล้วกูไปละ
ไอ้เหี้ยกูจะตายห่าไอ้สัสเล่นเหี้ยอะไร
มันไปเลยเดี๋ยวเลือดเดี๋ยวเลือดมันก็กลับมาเท่าเดิม
ของกระจุยกระจายเลย
เฮ้ยแบบ ไปหมดกวดเล่น
ใครไม่ตายวะ
ใครตายฮะ
เหี้ย
เอากูขึ้นไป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 
เหี้ย
ไอ้บอสอยู่ไหนวะ
กูขึ้นไปกูขึ้นไป
หยอดเหยียบ ปัดตบหัว
เอากูขึ้นไปเอากูขึ้นไป
ขึ้นไปยังไงวะ
ได้ได้ได้
มันมีระเบิดใหญ่เว้ย
ไอ้เหี้ย
ตามิน่า
มันมีระเบิดใหญ่มันมีระเบิดใหญ่ก่อน
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ้โน้ตไอ้โน้ต
ไม่นะ เราไม่
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไอ้โน้ต ไอ้โน้ตไอ้โน้ตมึง
เฮ้ย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
ไอ้โน้ตไอ้โน้ตไอ้โน้ต
ไปรู้จังหวะกูแล้วกูต้องช้อปปิ้ง
อย่าอย่า
ไอ้โน้ต
อย่ากูขอร้อง
ไอ้โน้ต
ขอร้อง
ไอ้โน้ต
ไม่รู้อะไรกูจะช้อปปิ้ง
ขอร้องขอร้อง
เออ ขอบคุณที่ให้ชีวิตพวกเรานะบอส
เว้ยไอ้เหี้ย
อันนี้อะไรวะเนี่ย
แม่งเลือดเหลือหนึ่งอ่ะ
หลุมเหรอวะ
เอาวางวางวาง
เออ
เฮ้ยบอกเอาตกใจเพื่อนนี่หว่า
ข้างบนไม่มีอะไรเลยข้างบนไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมึงลองชนดิ มึงลองชนดิมึงลองชนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยยังมียังมี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูมีปืน
<laughs>
อะไรวะใครล่วง
ว่าปืนเป็นของกู
โอ้ยโอ้ย
แต่กูละ
เป็นเชี่ยอะไรกั
ที่นี่
น
ที่นี่มันเดือดไม่ไม่ได้
ไม่รู้
ระเบิดตู้
หวยเอ้ย หวยเอ้ย พวกกูตาย ไม่รู้พวกกูตายไอ้เหี้ย
แหม
เอาอีกแล้วเหรอวะ ช่วยกูด้วย
มึงอยากได้คอนเทนต์ป่ะ
ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยรีบลากมาเร็วๆดี ไอ้สัส
ไอโอ๊ตอยู่ไหนวะโอ๊ตอยู่ไหนวะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปดิ โอ้รอไป
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวละ แม่งจะจับทุกคนทำไมวะ โอ้ โอ้สุดยอดไอ้เหี้ย เราน่าจะอยู่กันทุกคนเนาะเราน่าจะชอบเลย
เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
<laughs> จักรยานปั่นเองนี่คืออะไรวะ เนี่ย จุยกหน่อย
จักรยานปั่นเอง
เฮ้ยผีผีผี ผี
เฮ้ยอันนี้เบลเหรออันนี้เบลเหรอ
ไม่ผีจักรยาน
อ๋อโอ้แต่คุณน้องเหล็กไอ้เหี้ย
ยกดิยกดิ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
หมดแล้วหมดแล้ว
บราโวบราโวได้ยินไหมนี่อัลฟา เพื่อนเราตาย
ครับ
บาดเจ็บไปหมดแล้วเราต้องไปช่วย
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
ฮัลโหลอัลฟาได้ยินไหมตาระเบียบ ได้ยินไหม บราโวนี่อัลฟา บราโวนี่อัลฟา
ไอ้เหี้ย เอาของอันนี้
รอดแล้วเว้ย